นี่เด้อจะบอกว่า อันเนี้ยจะชิมมาดูว่าอันไหนเปรี้ยว อันไหนหวาน เนี่ย อันเนี้ยหวานแน่นอน
I want to eat one.
อืม
Oh, yes.
หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อันนี้คืออันเปรี้ยวปรี๊ด นี่ ลูกนี้ เปรี้ยวมาก อืม อ่ะ
What?
อ่ะ
Was it?
เปรี้ยวมาก
What? Was it too sour?
ต้องบอกเลยว่า มาเรียกินเปรี้ยวมาก ดูหน้า ดูสีหน้า <laughs> เนอะ
I've had worse.
มาเรียกินเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวกว่านกอีก กินโคตรเปรี้ยวอ่ะ นกก็นกกันเหนือแล้วนะ ยังมีเหนือกว่าอีก นี่ ลูกสาวเหนือกว่าแม่ แซ่บบ่แซ่บหลีสมกับสมแน่
The black ones are better.
เดี๋ยว
Mm-hmm.
ดูนะ ไม่มีความเปรี้ยวเลยมาเรีย <laughs> มาเรียไม่เปรี้ยวเลยเหรอลูก ไม่เปรี้ยว
What?
เปรี้ยวไหม
Hmm?
ไม่เปรี้ยว
What?
It's sour เนาะ
I've had more sour than this.
อ๋อ อืม น้องมาเรียกินเปรี้ยวหนักกว่าเราอีก คุณค่ะ ลูกสาวดิฉันไปไกลแล้ว กินเปรี้ยวกับแม่เยอะเลยจ้ะ สวัสดีค่ะทุกคน คุณคิดว่าแต่งตัวขนาดนี้เราไปไหนคะ วันนี้พร้อมมาก พร้อมมาก พร้อมมาก เราจะไปไหนกันคะ เราจะไปหาของแซ่บๆข้างรั้วกินค่ะเพื่อนๆ มันคือปักเล็ดแมว แถวบ้านเรามันหาได้ ตรงนี้คือไอ้นี่นะคะเพื่อนๆ มาดูมาดูมาดูกัน มาดูใกล้ๆค่ะ มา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 ดูใกล้ๆกันเพื่อนว่ามัน ดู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 พวงใหญ่แค่ไหนหอม <laughs> ใหญ่มากแล้วก็สุกแล้วค่ะ ดูดูดูสิ เนี่ยสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว ดูน่ากินมากค่ะ นี่น่ากินมาก เห็นไหมคะ น่ากินเวอร์ ดูใหญ่จริงจัง อ้าวหนามนะคะทุกคน ให้ให้ทุกคนระวังหนามด้วยนะคะ นี่ค่ะเต็มเลยค่ะดูสิ นี่นี่เยอะมาก นี่นี่ดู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 เยอะแค่ไหนค่ะ มาเรียจะเอาลูกสุก แต่มามีจะเอาลูกดิบนู่น คนกิน <laughs> คนกิน นี่คนกินค่ะเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวนกจะมาเก็บให้ดูนะ เนี่ย เห็นไหมนี่ นี่ค่ะ นี่ลูกอย่างนี้เลย ใหญ่นะ เอ้า <laughs> พนักงานกิน พนักงานกินนะคะ มันมัน นี่ดูสิ ของคุณแม่ มา มามีก่อนนะ แม่เอาลูก แม่เอาลูกไม่สุกมาก ส่วนลูกอ่ะ จะเอาลูกสุกนี่ ลูกอย่างนี้นะคะ เปรี้ยวสุดเลยนะคะ เปรี้ยวมาก แต่ว่าแซ่บ อืม ไป ไปเก็บกัน น้องมาเรียจะเก็บอันไหน นู่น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 น้องมาเรีย ลูกลูกโตมากเนาะ ลูกใหญ่มาก อ่ะ ถือลูกค่ะ ถือ น้องมาเรียเขาก็จะเก็บลูกลูกสุกๆของเขานะคะ
That is right.
อืมอ่ะไป ดู
Oh my god.
ดูแม่จ๋าใหญ่มาก ลูกกระดาษโชว์
Oh my god.
โชว์มาไหมโชว์มาไหมลูกใหญ่มาก
Uh, <laughs> do you want this one?
อ่ะ เออลูกสุกๆให้น้องค่ะ ลูกสุกลูกใหญ่มากแม่จ๋า ใหญ่จริงจังแล้วก็อ้วนด้วยค่ะ นี่ค่ะ จะบอกว่าอร่อยกว่าในห้างอีกนะคะอ่ะ บอกเลยว่าอร่อยกว่าในห้างนี่ดูสิ ลูกใหญ่มากแม่ หวานเจี๊ยบเลยนะคะอาจารย์น้องมาเรีย
Oh, thanks.
ดู จริงจังไปไหนก่อน ใหญ่เยอะ ใหญ่เยอะ วันนี้แหละพริกน้ำปลาต้องเข้าแล้ว พริกเกลือต้องเข้าแล้วค่ะ ดูดูชิมเยอะมากๆค่ะเพื่อน ใครอยากกินมาเลยค่ะ แถวบ้านนกเต็มเลย แล้วปีนี้แม่จ๋าลูกดกลูกใหญ่ลูกแบบโอ้ย คุณคะ ใหญ่ไปไหนก่อน พายุก็เข้านะคะ คุณอยากดูสภาพหัว
The reddish ones aren't that bad.
นี่คือลูกที่แบบเรียกว่าโคตรเปรี้ยวอะค่ะนี่เปรี้ยวมากแบบนี้ มันก็จะมีสามสามแบบค่ะเปรี้ยวโคตรเปรี้ยวหวานหวานมากนกก็จะเปรี้ยวกลางๆไปเดี๋ยว
Sure.
นี่ค่ะเพื่อนเนี่ยเก็บเลย เก็บเก็บ So it's a lot.
Yeah.
เยอะมาก
I've got quite a lot already.
You got quite a lot. Oh, Maria, look at this one. Look at this one. Look at this one.
What?
Oh, look at this. Oh my gosh.
Ooh.
Can you bring your box, please?
Yeah.
Mm-hmm. นี่
I need to know how it's balancing though. Look at this.
<laughs> Maria, because
I'm just gonna snag one of yours.
I have skill.
Oh!
เอ้า น้องมาเรียถามว่ามามีทำไมเธอวางบนนี้ได้ ก็บอกว่ามามีอ่ะมีความรู้ไงลูกมามีผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะ มามีรู้ว่าตรงอ้าวอ้าวระวังหนามด้วยนะคะทุกคนดูสิหวานไหมมาเรียกินแบบอร่อยมากมาเรีย ไม่มีเยี่ยวหมาแน่นอนเพื่อนๆ เต็มที่ก็เยี่ยวคนแถวๆเนี้ย <laughs> แต่ว่าคนก็ไม่มาเยี่ยวสูงขนาดนี้หรอกค่ะ ดูสิว่าจะเก็บ เก็บแค่ not more than five minutes isn't it Maria? It's full up นี่สิ
Yeah, yeah. This will take more than we'll we'll be here for probably more than five minutes.
อืม But we uh,
It's worth it.
isn't it?
Mm-hmm.
เยอะมากเยอะจริง
Just.
ๆดูค่ะเยอะมากค่ะเพื่อนเต็มเลยเห็นไหมลูกสุกๆให้น้องมาเรีย ของน้องมาเรียลูกสีดำของมาเมียลูกสีนี้ เดี๋ยวจะไปทำพริกน้ำปลากันนะคะทุกคน วันนี้ไปแค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
บ๊ายบาย